ครับผมชื่อนายอัครพล แดงสีนนท์เลขที่สามสิบห้า ปวชหนึ่งห้องคทหนึ่งศูนย์สามวันนี้จะมานำเสนอเรื่องการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้งานในธุรกิจต่างๆและข้อดีข้อเสียของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ครับ หนึ่งการนำการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้งานด้านธุรกิจการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง การเรียนรู้ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หนึ่งจุดสอง การรับสมัครนักศึกษาเข้าเรียน หนึ่งจุดสาม การดูแลผลการเรียน สอง e-learning คือคอมพิวเตอร์ช่วยสอนการเรียนรู้ผ่านตัวกลางที่เป็นสื่อเทคโนโลยีหรือออนไลน์ที่ช่วยลดข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่เรียน สาม การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านธุรกิจการเงินและธนาคาร สามจุดหนึ่ง การใช้บริการลูกค้าด้านการเงิน สามจุดสอง การฝากเงิน การโอนเงินและการถอนเงิน สามจุดสาม การชำระค่าบริการต่างๆ เป็นต้น สี่ การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านธุรกิจการเงินและธนาคาร สี่จุดหนึ่ง การเข้าไปดูรายละเอียดสถานที่พัก สี่จุดสอง การสั่งจองที่พัก สี่จุดสาม การบันทึกการเข้าพักและการแจ้งเตือนห้องพักของลูกค้า สี่จุดสี่ การชำระค่าห้องเป็นต้น ห้า การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านงานด้านธุรกิจการสายการบิน ห้าจุดหนึ่ง การตรวจดูตารางบิน ห้าจุดสอง การจองตั๋วเครื่องบิน ห้าจุดสาม การยกเลิกเที่ยวบิน ห้าจุดห้า การสำรองที่นั่งล่วงหน้าเป็นต้น หก การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านธุรกิจทางการแพทย์ หกจุดหนึ่ง การให้บริการด้านการแพทย์ หกจุดสอง การค้นหาประวัติของคนไข้ หกจุดสาม การวิจัยวิจัยโรควินิจฉัยโรค หกจุดสี่ การเอ็กซเรย์ หกจุดห้า การชำระเงินค่าบริการเป็นต้น เจ็ด การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านมาใช้งานทางด้านธุรกิจบันเทิง เจ็ดจุดหนึ่ง การดูตารางการฉายภาพยนตร์ เจ็ดจุดสอง การจองตั๋วภาพยนตร์ล่วงหน้า เจ็ดจุดสาม การฉายภาพยนตร์ตัวอย่าง เจ็ดจุดสี่ การฟังเพลงและการดูละครย้อนหลัง แปด การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในด้านงานด้านธุรกิจการสื่อสาร แปดจุดหนึ่ง การรับการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ แปดจุดสอง การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร เก้า การนำอินเทอร์เน็ตมาใช้งานทางด้านธุรกิจการตลาดหลักทรัพย์ เก้าจุดหนึ่ง การดูข้อมูลการซื้อขายหุ้น เก้าจุดสอง การดูสถิติการขึ้นลงของหุ้น สิบ การนำอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในมาใช้งานทางด้านธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ สิบจุดหนึ่ง การดูข้อมูลข่าวสารประจำวัน สิบจุดสอง การส่งรูปภาพหรือข่าวสารให้สำนักงานข่าว ข้อดีข้อเสียของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ข้อดีของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ง่ายต่อการประชาสัมพันธ์ได้ทั่วโลก สอง ตัดปัญหาด้านการเดินทาง สาม ใช้งบประมาณในการลงทุนน้อย สี่ สามารถค้าขายได้ทั่วพรมแดน ห้า เปิดดำเนินการค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อเสียของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ สอง ประเทศของผู้ซื้อและผู้ขายจำเป็นต้องมีกฎหมายรับรองอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การดำเนินการด้านภาษีต้องชัดเจน สี่ ผู้ซื้อและผู้ขายจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานในเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ